คนครับ
เดี๋ยวครับกรรมการหายไปหนึ่งฮะ
มาร์ทหายไปไหนครับมาร์ท ครับ พร้อมจับเวลานะครับผมจับให้นะครับ
มาที่อยู่ครับเป็นไงอยู่ไม่ได้ง่ายๆนะเว้ย
เอาละพี่กิตจับเวลาให้ผมนะ
เอ อเป็นไง
นี่จะโดดทางเรียบ
สามยอดครับเป็นไงครับ
หนึ่งสองขึ้นขึ้นซ้ายด้วย
เก๋าเฮ้ยให้เพื่อนต่างหากเขาหลอก
โอ้โหหลอกสองชั้น
แต่ไม่ลงฮะ
มันหลอกสองชั้นนะ
เดี๋ยวจัสตินอ่ะเฮ้ยคนนี้ยืนนานไปเนี่ย
ยา
โอ้ยตายแล้วพ่อหนุ่มวิ่งลงบ้างเถอะ
กรรมการบอยอย่าเข้าข้างสามวิเป่าได้นะครับกรรมการบอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเบอร์สามเอ็ดเนี่ย
ได้ครับ ไม่อยู่สีเหลืองแล้วก็เป่าให้ได้ฮะ
เอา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 ระวังลูก
นี่ครับเป็นไงครับนี่ครับส่งให้เพื่อนนะ
ส่งเข้าหน้าเลยครับผมเห็น
ผมผม เรียกเรียกเบอร์ดีกว่าพี่
จั่วโอ้โห
โอ้
นี
ยน้องกราฟลงนะฮะ
่ชุด ดีมากลูก
นี่ครับ steal บอลได้ด้วยเป็นไงล่ะฮะ
โอ้โหเล่นเป็นเล่นเป็นครับดูการเลี้ยง้ไม่ตื่นเลยอ่ะ
นี่ โอ ใช่ครับ
ยังหลับอยู่เลยครับไม่ตื่น
นี่ครับดูฮะเซตไปเซตมานี่ฮะเป็นไงฮะนี่ครับ
ไอโชไอโชเป็นไงครับ นี่หมุนหมุน
หมุนเข้ามาครับหมุนโอ้ยยังโดน steal บอลไอคนนี้อีกแล้วไอสามสิบเอ็ดเออนั่นแหละน้องแจ๋วมาก ไม่ต้องโดดแบบนี้เอาให้อยู่มันร้อง
แม่ ถ้าน้องสู้ไม่ไหวแนะนำลูกขาคู่ลูกขาคู่ลูก
ดีดไข่ได้ครับน้องพี่แนะนำให้ดีดไข่ได้
ขาคู่เลยลูกขาคู่
โอ้โห
ปราณบุรีเปลี่ยนตัวเชิญด้านข้างเลยครับ
นี่ก็หน้าเด็กเหมือนกันครับเด็กหนวดฮะ
ยังไม่ถึงสองนาทีมันเปลี่ยนกันแล้วครับปราณบุรีเราครับ
สิบแปดติดเลทสิบแปดแล้วฮะ มาแล้วครับ
เอาครับน้องเอิร์ธเดอะแบกหนึ่งสองขึ้นอยู่ครับ
อยู่สามวิได้อยู่
เอครับผม เดี๋ยวปราณบุรีเปลี่ยนตัวครับสามยอดไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะผมรู้แล้วครับว่าผมควรจะเอาใครลงครับ
นะฮะ
ผมรู้แล้วครับผมขอโทษครับผมขอโทษแทนปราณบุรีเลยครับ
นี่ฮะ
ไอ้ยา
อ๋อไม่รู้กันครับเอายังได้อยู่ครับน้องฟุกครับ
เอาครับ
ไอ้อยู่อย่าชูมืออย่างนี้อยู่ไม่เอาอยู่
เรียบร้อยครับผม เอาละครับมาลูกอย่ากลัวลูกอย่ากลัวลูกพี่ๆเป็นกำลังใจให้ครับ มาเปิดตรงกลางลูกเห็นว่างส่งได้ลูกคนไหนว่างส่งลูก มาได้ออกใหม่ลูกใจเย็นๆลูก นั่นแหละเออดีมากชูเลยลูก
นี่ครับ ยิงแล้วฮะลงไหมโอ้
โอ้ยตรงแล้วเนี่ย
ยไม่ลงครับ นี่ครับมาให้เพื่อนกลางครับ
นี่สวยมาก
เงียบเลยครับเพราะเราไม่รู้ชื่อครับ
น้องฟุกครับน้องฟุก ขามาจัสติน
จัตตินครับจัตตินจัตติ
ไม่ลง
น
โอ้โห
จัตติน
ไปครับไปครับอย่ากลัวลูกอย่ากลัวขึ้นเลยแหกขาคู่นั่นแหละ
นี่ฮะ
ครับขอเวลาผมจะเปลี่ยนตัวให้เลยครับไม่ต้องห่วงครับ
ไปเลยครับเขาขอเวลานอกแล้วครับ
สามแต้มครับสามแต้ม
ว้าวสิครับลูกนี้
สามยอดขอเวลานอกครับ
ไปแล้วครับนี่ครับโอ้โหไก่ครับ
โยนลูกโยนนั่นแหละอุ้ยแรงไปลูก
นี่ครับไก่ตัวนี้ได้ไหมได้สิครับโอ้โหส่งให้เพื่อนครับลองหนึ่งทีครับ
ขึ้น
แหมไม่เป็นไรครับนี่ครับยังได้อยู่ฮะ
หนึ่งสองขึ้นโอ้โหสวยมาก
นี่ครับเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเอ้ยเกือบลงฮะ
แม่ อยู่ที่พี่โบครับนี่ฮะผู้หญิงครับเล่นบาสได้เหมือนกัน
นี่ฮะ ครับผู้หญิงฮะนี่ฮะ มาครับตะครับ
บุกขึ้นตะ
ตะไม่ลงครับยัง rebound ได้ครับ
ไม่ลง ตักหมุนมา
โยนมาให้ฟุกฟุกคืนตะแต่ว่าโดนตัดครับ นี่ครับข้ามไปแล้วครับนี่ครับหนึ่งสอง นี่ครับอุ้ยเกือบลงฮะกลับยิงครับ ตึกแม่ไม่ลงนี่ฮะลงลูกนี้ไม่ลงครับยัง rebound ได้ครับ ยังไงครับยังไงครับเออเออไม่ลงครับเอายังได้อยู่ฮะ เอาอีกทีนี่เอ้ยทำทำไม่ออกลูกนี้นะฮะ มี มี rebound อีก
เออตั้งโซนลูกตั้งโซนลูกใครยืนตรงไหนลูกดูคนกันไหมครับสามยอดนั่นแหละ
นี่ฮะ นี่ครับเอาทำเอาพี่ๆเขาเหนื่อยเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่เหนื่อยฮะ เจมส์ครับ
ชูไว้ลูกชูไว้ชูไว้ชูไว้หนึ่งคนหนึ่งคนเออหนึ่งคนเกิดอะไรขึ้นครับ
เจมส์เจมส์เจมส์ อ่าแช่นานครับน้องโอ
แน่นอนนะแน่นอนครับน้องโอ
ฮะ
สามยอดในบอลลูก
โอ โอชอบแช่ครับ
อ้าวมาแล้วครับไปเร็วหาที่ว่างหาที่ว่างหาที่ว่างนั่นแหละมองว่างๆจ่ายไหมดีมากชุดเลยดีกว่าลูก
ยิงนี่ฮะ
นั่นแหละลงเถอะอ่า
ลงนี่ครับลูกนี้
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เสียงดังซึบฮะ
ลงตั้งโซนตั้งโซนลูกตั้งโซนอ่า
ไหลห่วง อ่าปราบุรีมีเปลี่ยนตัวด้วยนะครับเจมส์ครับ
ชู
เจมส์
ชูชูอย่างเดียว
หนึ่งสองไม่ลงครับฟุกปัดออกหรือเปล่าเอ้ายังได้อยู่ไขว้ให้โอโอมาที่โบโบคืนโอโอยิงสาม
สามจวบ หายวับไปกับตาครับ ปราบุรีเปลี่ยนตัวนั่งข้างได้เลยนะครับ เลี้ยงมาครับสามยอดแม่นี่ตัวเลี้ยงบอลนะครับ
ใช่ครับ มีครบแล้วครับคุณนัทตัวจ่ายตัวยิงตัว follow มีหมดฮะ
ขาดอย่างเดียวครับ
นี่ครับนี่ข้ามนี่จิงกระเบลครับแหมไม่ลงนะเสียดายนี่ไงครับ
อืม เรียบร้อยไหม
ปึกแหมติดปากห่วงครับ
ไม่ลง ไปแล้วครับ
มาที่เจมส์ครับเจมส์ข้ามแล้วระวังโดนทิปนะเจมส์แม่ เห็นว่าตัวเล็กหน่อยข้ามเลยนะ สามยอดครับสามยอดมาให้กราฟครับยิงไหมครับยิงสามคะแนนจ้วแหไม่ลงนะนิดเดียวโบ rebound ได้ครับ
รีบาวโดยน้องโปครับข้ามมาตา
โบมาให้ตะฮะ ตะตะ โอ้ยไม่ลงนะลูกนี้ยัง rebound ได้ครับนี่ฮะ ข้ามมาแล้วฮะยังไม่ข้ามครับยังไม่ข้ามครับมองเพื่อนก่อนครับ
ปราบุรีก็รอเปลี่ยนตัวครับสามยอดรอเปลี่ยนตัวครับมาแล้วครับ
ไปครับ
ได้ครับได้ครับ
ยกมาแล้วครับมาที่ตาครับตาไม่ให้เหรอฮะตาเล่นเองครับโอ้เสียดายลูกนี้
มาที่น้องตา หนึ่งสองขึ้น
ลืมให้เพื่อนฮะ
ไอ้ยา
โอ
ปราบุรีเปลี่ยนตัวสามยอดเปลี่ยนตัวครับครบครับ
้
เอาละครับสามร้อยยอดส่งพี่มอมมาประคองแล้วครับ ให้น้องฟุกฟุกน้องโอ น้องโอให้ฟุกฟุกขึ้นโดดไหมครับ
แหมไม่ลงนะฮะ
ปราณบุรีก็ส่งน้องวีโก้แล้วฮะตัวใหญ่ๆเบอร์ยี่สิบสี่ป่ะเนี่ย
ใช่แล้วครับตอนนี้ประธานมาแล้วนะครับ
ตัวใหญ่ๆ
ตอนนี้ประธานมาแล้วนะครับ
ลูกไม่ลงครับ เหลือเวลาสามนาทีกว่าครับ สามนาทีกว่ายิงลูก เอาอย่าอย่าอย่าระวังครับระวังครับระวังครับ
เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ สวัสดีครับ ครับหลอกหนึ่งทีครับหลอกส่งให้เพื่อนเพื่อนยิงซึบแหมเสียดายครับเลยไปนิดนึงครับพี่หมอมเอาไม่ได้ฮะไปแล้วครับฟุกครับ
ไม่ลงครับ
มาแล้วครับ
หนึ่งสองขึ้นไหม
ไม่ลงอ่าไม่ครับตอนนี้
ไม่ขึ้น นุกครับนุกอยู่ไหนครับนุกครับนุก
ให้กายครับกายยิง โอ้ยลงนะลูกนี้สองสามคะแนนนะสามคะแนน
ที่สามและยอดข้ามมาให้ ตัวเล็กจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วครับเยาวชนไม่น้อยครับ
ครับใช่ครับตัวเล็กแต่ใจได้ครับนี่ครับเป็นไงครับไม่ลงครับผม
มาโห ไม่ลงครับได้น้องโอปานบุรีครับ
มาที่น้องโอครับโอมาให้วีโก้ครับวีโก้มาให้โอฮะ
นี่
โอโอให้วีโก้วีโก้ให้ ฟุก
ไม่ลงครับน้องฟุก
ไม่ลงฮะลูกนี้พี่หมอม rebound ได้ครับยังให้อ่าน้องเบอร์สิบเฮ้ยสิบสามฮะ สิบเอ็ดยิงครับ
สวยมากครับหลอกพวกนี้
ไม่ลงครับยัง rebound ได้ไหมได้อยู่ฮะลูกนี้
โอ้สู้จริงๆสามยอดชุดนี้
ใช่ครับผมนี่ฮะยิงลงไปไม่ลงครับพี่หมอมตัดบอลได้อยู่นะฮะ ข้ามมาที่เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดเลี้ยงเข้ามายิงต่อหน้าโอ้โหไปแล้ว
ต้องอย่างนี้สิลูกเอ้ย
นี่แหละครับเล็กพริกขี้หนูครับ
เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับหนึ่งนาทีครึ่งครับหนึ่งนาทีครึ่งใน
ครับผม หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ
quarter
อ้าวจ่ายกันพลาดนะฮะตอนนี้สามร้อยยอดสามร้อยยอดเข้ามาฮะ มาที่เจ็ดครับ ยิงไหมครับ ข้ามไปแล้วครับโอ้
หนึ่งสองแหม
โดนตัดบอลออกครับลูกนี้
กรรมการบอกบอลบอกว่าบอลออกครับ
ใช่ครับ
สามร้อยยอดได้ส่งข้างครับ ส่งมาแล้วครับเรียบร้อยโดนฉกไหมฮะ
โดน steal บอลแต่ยังได้อยู่นะครับ
บังลูกโอ้โหต้องลุกจากบังโอ้
โอ้มาที่ฟุกครับฟุกครับ
โหลูกนี้ส่งข้าง เพื่อนกลางครับฟุก
ฟุกฟุกโอ้ย
ขึ้น
แหมลงไปแล้วครับลูกนี้ฮะ
เรียบร้อย
ตอนนี้ปราณบุรีสิบแปด สามและยอดหกนะครับ
ห้าสิบวินาทีครับห้าสิบวินาทีครับ
ครับผม ยิงนะครับยิงสามครับไม่ลงฮะ air ball นะลูกนี้น้องฟุกฟุกมาให้กายอ้าวโดน steal บอลออกไปครับบอลเป็นทาง
อ่า ปานบุรีครับได้บอลครับปานบุรี
ปราณบุรีครับ
มองกว้างๆลูก
อ๋อมีผูกเชือกครับมีผูกเชือกนิดเอาโอเคครับเรียบร้อยครับมาที่โอนะฮะ
สามสิบวินาทีครับ
โอ โอครับโอโอโดนตัดบอลครับลูกนี้ขอโทษขอโพยกันเลยฮะ
หนึ่งสองขึ้นลูก
นี่ครับ ไม่ได้ครับพี่ลูกมันเลยหัวฮะ พี่ปอมครับโอ้
เรียบร้อย โอ
ยตึง้โป๊ะลงฮะลูกนี้
ต้องถึงมือผู้เฒ่า
มาแล้วฮะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด
โอ้ยิงสามครับโอ
โอ้โห
แหมไม่ลงฮะ
ห้าครับ
นี่ครับสี่
สี่ครับ
สาม
สามครับสองครับแล้วก็หนึ่งครับหมดเวลาครับผ
สอง หนึ่ง หมดเวลาก่อนครับผม
ม ใน